ก็จะมาเล่าถึงเทคนิคในการใช้สารพาโคบิวทราโซลให้เกิดประโยชน์สูงสุด เนื่องจากพยายามไปเห็นความคิดเห็นในเพจ บางคนก็บอกทำไมต้องพ่นในทรงพุ่มทำไมต้องพ่นนอกทรงพุ่ม ทำไมต้องพ่นช่วงใบเบสลาดพยายามก็เลยมานั่งศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมในหนังสือ อีกสักรอบหนึ่งคำถามของเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาเนี่ยบางทีมันจุดประกายทำให้เราไปค้นคว้าแล้วก็ทำให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมร่วมเรียนรู้ไปพร้อมกันภาพนี้นะครับมาจากงานวิจัยของ ระดับอาจารย์ในวงการทุเรียนสมัยก่อนนะอาจารย์ฮิรันประดิษฐ์อาจารย์สุขวัฒน์อาจารย์เสริมสุขสามท่านนี้เป็นนักวิจัยยุคแรกๆเลยที่ทำวิจัยเรื่องทุเรียนแล้วก็ ผลงานของท่านเนี่ยได้รับการอ้างอิงนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชาวสวน เรื่องของการใช้สารพาโคบิโตโซนเนี่ย ในการศึกษาเนี่ยนะครับเขาพบว่าพาโคบิโตโซนซึ่งพี่ยามเคยเล่าไปแล้วว่า จริงๆแล้วพาโคบิโตโซนมันเป็นสารเคมีที่ ป้องกันเชื้อราแต่เราอะนำมาใช้ในการ ช่วยทำให้ทุเรียนมันสะสมอาหารแล้วก็ทำให้เกิดการชักนำการออกดอกง่ายแต่พาโคบิโตโซนไม่ได้ทำให้ทุเรียนออกดอกนะครับทุเรียนเนี่ยไม่มีสารตัวไหนไปช่วยชักนำมันออกดอกได้นะครับต้นเขาต้องพร้อมจริงๆพาโคบิโตโซนเป็นแค่ตัวสร้างเงื่อนไขก็คือไปกดฮอร์โมนจิบเบอรินไปส่งเสริมฮอร์โมนไซโตไคนินไปส่งเสริมกระบวนการอื่นๆที่ทำให้ต้นมันสะสมอาหารทำให้ใบมีสีเขียวเข้มมีคลอโรฟิล พอใบมันมีสีเขียวมีคลอโรฟิลมันก็สามารถจะปรุงอาหารได้มากคราวนี้เนี่ยนะครับสมัยก่อนเลยนะพาโคบิโตโซนเนี่ยเขาใช้กันทางรากเพราะอะไรครับเพราะว่าพาโคบิโตโซนเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เฉพาะในท่อน้ำ คำว่าเคลื่อนที่ได้ในเฉพาะในท่อน้ำอย่างเราดูต้นทุเรียนต้นหนึ่งเนี่ยนะครับ คำว่าท่อน้ำเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นจากรากแล้วก็ขึ้นออกไปสู่ปลายยอดมันจะขึ้นไปในทิศทางเดียวเพราะนั้นเนี่ยคนที่ใช้พาโคยุคแรกๆเขาใช้ทางดินโอ้ได้ผลดีมากเลยแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันออกลูกออกดอกเยอะเกินไปจนกระทั่งต้นมันโทรมมันตายก็เลยมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการมาเรื่อยๆตอนหลังเนี่ยเขาก็บอกว่าใช้ทางใบดีกว่าจริงเขาว่าใช้ทางใบดีกว่าเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่างั้นก็ฉีดพ่น บริเวณใบท้องใบแล้วก็หลังใบดิ จุดทำปฏิกิริยาภายในต้นพืชเนี่ยอย่างที่บอกว่าพาโคบิโตโซนเนี่ยมันเข้าทางท่อน้ำเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาตำแหน่งอ่อนๆให้มันเข้าเพื่อให้มันเข้าไปทางท่อน้ำได้นะครับจุ ที่อ่อนๆมีอะไรบ้าง ใบอ่อนเริ่มขี้ ยอดแตกใหม่ ตาข้าง กิ่งอ่อน กิ่งเดิมแก่เนี่ยไม่ค่อยเข้าแล้ว เพราะนั้นเนี่ยครับมันก็เข้าจากใบอ่อน ยอดที่แตกใหม่ ตาข้าง กิ่งอ่อน เคยมีเกษตรกรบางท่านเล่าว่าโหสวนเขาเนี่ยเขาฉีดแพคโคตั้งแต่ช่วงใบอ่อนเริ่มขี้เลย และได้ผลดีมาก ใช่ครับ เพราะว่า ตรงใบอ่อนเนี่ยสารเนี่ยมันเข้าได้ง่ายกว่า แต่ทำไมปัจจุบันเนี่ยเราถึงไม่แนะนำให้ฉีดช่วงใบอ่อนเริ่มขี้ล่ะ เพราะว่าเราต้องการใบที่เราจะออกมาเนี่ยเราต้องการให้มันมาช่วยเราปรุงอาหารได้ด้วย เพราะนั้นถ้าเราไปฉีดใบอ่อนพวกเนี่ยใบอ่อนมันก็ยังไม่โตมันก็จะสตันอยู่งั้นน่ะมันก็ไม่ช่วยปรุงอาหาร มันก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขว่า เราต้องฉีดช่วงที่ใบเต็มแล้วแต่ยังไม่แก่ มันยังมีความอ่อนกิ่งพวกนี้ยังมีความอ่อนอยู่ มันก็ทำให้สารเข้าได้ง่าย อันนี้ก็เคยเป็นเงื่อนไขว่าแพ็คโคปัจจุบันที่เราใช้เนี่ยเราใช้ระยะใบเพสลาด แล้วก็ช่วงที่ใบเพสลาดเนี่ยผลที่เห็นก็คือว่า กิ่งมันยังอ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราพ่นเนี่ยทำไมเขาบอกให้พ่นข้างในทรงพุ่มก่อนล่ะ ถ้าเราไปยืนดูต้นทุเรียนแล้วเนี่ยบางคนนะโอ้โหคุณไว้ใบซะเต็มรอบต้นเลยโดนดูเนี่ยพื้นที่ใบมันปกคลุมหมดอ่ะถ้าเราไปพ่นข้างนอกทรงพุ่มเนี่ย ใบอ่ะมันกันไม่ให้สารไปโดนตาม ข้อตามไอ้ที่มันอ่อนเนี่ยเพราะนั้นก่อนที่จะพ่นแพคโคเนี่ยหลายๆสวน ทำไงครับ ตัดแขนงข้างในทรงพุ่มออกเสร็จแล้วก็พ่นเข้าไปข้างในเพื่อให้มันโดนพวกท้องกิ่งพวกอ่อนๆพวกตำแหน่งที่เราอยากให้มันเกิดตาดอกอะนะครับเนี่ยพวกตำแหน่งตาข้างข้างในเนี่ยเราพ่นให้มันโดนเนี่ยอันนั้นก็เป็นหลักการที่ประยุกต์ใช้ได้ครับเพราะนั้นการพ่นแพคโคเนี่ย ไม่ใช่ไปได้ยินว่าโอ้พ่นแพคโคอ้าวผสมเลยอัตราส่วน เท่าไหร่ว่ากันไปเสร็จแล้วลากรถแอร์บัสไปฉีดพ่นรอบทรงพุ่มเลยบางทีถ้าเรามองแค่ตรงนั้นน่ะเราไม่เข้าใจว่าไอสารมันเข้าไปทำงานตรงไหนเนี่ย ถึงเราจะพ่นไปนะครับอาจจะได้ประโยชน์ไม่เต็มที่เพราะนั้นวิธีการที่เราจะได้ประโยชน์ให้เต็มที่ก็ลองอ้างอิงถึงงานวิชาการอันนี้ดูนะครับแล้วลองทำตามนี้ดู เอาครับเพื่อนๆฟังทฤษฎีไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังภาคปฏิบัติประสบการณ์จากเจ๊จุ๋มกันบ้างดีกว่าครับ
ที่เจ๊บอกว่าการทำสารเนี่ยเบื้องต้นก็คือถ้าเกิดเราทำมากไปขั้วสั้นแต่จริงๆแล้วผลมันไม่ใช่แค่ขั้วสั้นนะ ผลมันจะต่อยอดคือสารมันจะคงฤทธิ์อยู่ในต้นมันและทำให้คุมการเจริญเติบโตตั้งแต่บัดนั้นไปจนกระทั่งถึงบางทีต้นตายไปเลย
บางทีตัดลูกแล้วต้นนิ่งต้นสตัน ยืนนิ่งแตกก็ไม่แตกไปไหนก็ไม่ไปไม่หือไม่อือเพราะนั้นเวลาช่วงที่แบบได้ดอกแล้วเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าโดสสารที่เราใช้ณช่วงจังหวะนั้นอากาศนั้น เวลามันได้ดอกแล้วปั๊บเนี่ยถ้าดอกลักษณะนี้แสดงว่าสารเยอะไปสารมากไปที่จริงสารมันอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าการพ่นน่ะเรายืนแช่กวาดไปเงี้ยมันก็มีผลในการที่มันอาจจะทำให้สารดูเยอะแต่ปริมาณโดสอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่เหียพยายามเน้นในเรื่องของวิธีการพ่นเจ๊อย่าเดินเร็วนะเจ๊เดินช้าๆหน่อยนะน้ำย้อยๆๆๆหน่อยนึงนะเหียก็จะพยายามย้ำเพราะโดสที่เราใช้คือมันโดสกลางๆเราไม่ได้ใช้แบบโดสสูงถ้าโดสสูงเนี่ยเจ๊พยายามไม่ต้องย้อยนะ ปาดพืบแล้วก็เดินไปเลยแต่ก็ไม่ถึงก็ต้องวิ่งก็มีผลต่อการได้รับของพืชนะคะอาจารย์ถ้าโดสสูงการเดินอาจจะต้องอย่าแช่แต่ถ้าโดสกลางๆโดสต่ำๆนี่การเดินก็สบายๆชิลๆนิดนึง อันนี้จะเป็นหลักที่เหียพยายามบอกเพราะว่าเหียบอกว่า คือผมไม่รู้ว่าเวลาคุณพ่นอะความเร็วในการพ่น ทั่วไม่ทั่วอะไรเงี้ยเหียไม่รู้ส่วนใหญ่เหียก็เลยจะแนะนำเป็นโดสกลางๆโดสอาจจะค่อนข้างมาทางต่ำพ่นโชกเลย อันนี้ชัวร์แน่นอนในการที่แบบพ่นน้ำไหลไฟดับ